เรื่องอะไรนานตะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ที่วัดตะเคียนเลื่อน ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอก สมศักดิ์ จันทพิงค์ เป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยกรมสมเด็จพระเทพ มีนายอดิศรทองอ่อน เป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงาน พระครูนิวิตวรคุณ หรือหลวงพ่อชะอุ้มกตสาโร เจ้าอาวาสวัดตะเคียนเลื่อน เป็นประธานจัดงาน ในการจัดแข่งขันเรือยาวประเพณีของชาวบ้านตะเคียนเลื่อน จัดกันอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนานถึง แปดสิบห้า ปี ซึ่งจะจัดในช่วงที่มีการทอดกฐินสามัคคี ถือว่าเป็นงานประเพณีของชุมชนที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และภายในงานจะมีการออกร้านแจกอาหาร เครื่องดื่มฟรี แก่ทุกท่านที่มาร่วมงาน มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมงาน สำหรับการแข่งขันเรือยาว มีนายอดิศรทองอ่อน เป็นประธานจัดการแข่งขัน ในปีนี้หลายสนามงดการจัดแข่งขันเรือยาว เนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้มีเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันลดลง มีเรือเข้าร่วมทั้งสิ้น แปด ลำ เป็นเรือยาวเล็ก สามสิบ ฝีพาย ประกอบด้วยสาย เอ เรือหมื่นไวยวรนาถ เรือแม่เหลืองทอง เรือเพชรทองคำ เรือเทพสิบสองราศี สายบี เรือเพชรดำรงชัย เรือเจ้าแม่เพชรดารา เรือเทพธนากร เรือภัทรภูมินทร์ ผลการแข่งขันสี่คู่แรกมีดังนี้คือ เรือหมื่นไวยวรนาถชนะเรือแม่เหลืองทอง เรือเพชรดำรงชัย ชนะเรือเจ้าแม่เพชรดารา เรือเพชรทองคำ ชนะเรือเทพสิบสองราศี เรือเทพธนากร แพ้เรือภัทรภูมินทร์ ส่วนเรือที่ชนะเลิศจะได้ครองถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพ เป็นเวลาหนึ่งปี
ปีแล้วนะโยม อาจารย์ปีนี้เก้าสิบสอง แสดงว่าท่านดูการแข่งเรือมาตั้งแต่เจ็ดแปดขวบ ยาวนานมาก
อาจจะยืดเส้น
มันก็เป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ประทับใจพอได้ยินได้ฟัง เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปไกลแล้ว และวิถีชีวิตของพวกเรากับ ลูกหลานก็ต่างกัน
แป๊บนึงกรรมการ
ลูกหลานก็ ออกไปทำมาหากินใช่ไหมไป ศึกษาเล่าเรียน
ต้องขอขอบ
ที่ต่างจังหวัดไปในเขตเมืองไปอะไรต่อไปก็
เจ้า
กระจัดกระจายกันออกไป
และขอขอบคุณหลวงพี่ต้องนะ
แต่ว่าประเพณีแข่งเรือของวัดตะเคียนเลื่อนเนี่ยซึ่งเป็นต้นน้ำเจ้าพระยาสามารถรักษาประเพณีนี้มาได้ถึง แปดสิบห้า ปีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายในสังคมปัจจุบัน